จักเมตรนี่สู สี่เมตรนี่แหละสี่เมตร เบิ่งความแรงของมัน เดี๋ยวก่อน เอาอีกเอาอีก สูบจากแบตหรือสูบจากไหนเนี่ย
แม่นแบดบ่
อย่าบังอย่าบังแสงอย่าบังแสง เอาใส่โอ่งไว้ในที่มันสิเสียได้น้ำ ไว้ไปทางอื่นดูเดียว เออ เอาละ แบบบ่มีถัง สี่เมตรบ่เสาสูงสี่เมตรดิสู สูงสี่เมตรแบบบ่ต้องใส่ถัง ฮะดีบ่ สมมุติว่าบ่ต้องใส่ถังได้เนี่ย ต่อส่งออกไปใส่ได้เลย